เอ้า รถพี่ต้นนี่หว่า เดก้ารถพี่ต้นนี่หว่าคันนี้ ว่าแล้วคุ้นๆครับนี่รถพี่ต้นครับ เดก้า 320นะครับคันนี้เกียร์ตัน ฮัลโหล ฮัลโหลลูกพี่ ฮัลโหลลูกพี่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
นอนครับ
เดี๋ยวขับรถหล่อด้วย ได้ยินข่าวว่าปีหน้าเราจะย้ายรถเหรอ ใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่มีคนบอกอยู่
ขับคันนี้ดีแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกว่าพี่จะไปขับจิก้าไม่ให้เหรอไปปีหน้าใช่ไหม ฟังเสียงรถบ้านนี้ เสียงเดินเบานี่ 2K ครับคันนี้ถ่ายแล้วนี่เคยถ่ายแล้วอยู่ข้างถนน แต่ว่าเครื่องไม่เดิมแน่ๆครับ น่ะว่าแล้ว 2K สายมก เจอทีเด็ดครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า น่าจะใช่ ซีรีส์500คันนี้38นะครับคันนี้โคตรแรงอ่ะ ซับเศรษฐีนะครับโอ้เจอรถแรงครับผม นี่อีกคันหนึ่ง นะครับ7799เอ้าไม่เป็น6699 7799นะครับ ทีมงานชลบุรี โอ้เครื่อง คันนี้แมนคันนั่นบ่นอ7799น้องใหญ่ ครับน่าจะแม่น 6UZ นะครับนี่38ฝาโหนกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ฝาโหนก 6UZ นี่ เมื่อนี้ได้มีโอกาสได้มา เลาะหา ชมรถอ้อยนะครับ เอ้ามีแค่นี้เหรอ เจ้าของรถเขาน่าจะนอนนะครับ เอายางชมรถไปเรื่อยๆจะมีคันไหนหล่อๆบ้าง แต่ว่าคันนี้เนี่ยโคตรหล่อ เนี่ยเจ้าของน่าจะนอนอยู่ในหน้ารถ อ้าวเดี๋ยวมึงคันนี้ครับ ชลบุรีไหมเนี่ยคันนี้ เห็นบาทสมๆนี่โอกาสที่จะเป็นชลบุรีหลายอยู่นะครับ แต่ว่าต้องไปดูหน้ารถ เดก้า เดก้าวะ นี่ไง เดก้าหัวนอก โอ้โห เอ้า รถพี่ต้นนี่หว่า เดก้ารถพี่ต้นนี่หว่าคันนี้ เจ้าของน่าจะนอนนะมั้งนี่ ว่าแล้วคุ้นๆครับนี่รถพี่ต้นครับ เดก้า320นะครับคันนี้เกียร์ตัน หัวนอกโอ้หัวยังงามเลยครับหัวนอกนี่บอกเลยว่า สุดยอด ดูกระจกโคตรเงาอ่ะ เป็นไง ฮะเดี๋ยวมาดูคันนี้อีกคัน โอ้มีคุณปู่ด้วย ดูสิคุณปู่ครับ คันนี้เป็นซูโม่227ครับ อย่างแจ่ม คันนี้รุ่นไหน ฮีโน่ อ้าวนี่ไงเจ้าของรถไปแอบอยู่นี่นี่นะ คันนู้นไหมเนี่ย ใช่ไหม ไปไหนมา อ๋อว่าอยู่ไม่เห็นอยู่รถ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อ อ๋อไม่เจอกันเลยนะช่วงนี้ <laughs> ครับผม ป่ะ แถวนี้อู้ล็อกกี้24ล็อกกี้24หัวน้ำเงิน สวัสดีครับป๋า ขออนุญาตนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ เพื่อมี รถลอยเข้าเมืองเนี่ยยังไง360คันนี้ก็รอนะครับ ซับมงคล รอจัดประหลัดบอก ว่ะ เราหาถ่ายรถรอครับวันนี้ เดี๋ยวจะเจอคันไหนบ้าง ซูโม่227 FT เอ้าวนกลับมาหม่องเก่าละ ซีรีส์500เอ้าก็จอดค่ากันนะที่ <laughs> ว่าไปยากป่ะครับเนี่ย
ครับ
ว่าไปยากป่ะคือค่ากันนี่เสีย
บอครับบอล้อคันนี้ออกเขาก็เชิดหัวออกใส่เลยครับ
โอ้ ถอยจังหน่อยมันมาครับ
ครับ
<laughs> จอดค่ากันจอดรอ <laughs> เดินนาว่าได้แล้วงัดกัน
งานครับ ว่าเดินหน้าเขารู้แล้วมันติดท้าย
โอ้ เอาครับ ขออนุญาตนะ
ครับผมครับ
โอ้เจ้าของรถเจอเจ้าของรถแล้วครับเมื่อกี้เจออยู่ข้างหน้า เนี่ย24เฉพาะหัวกับคัสซี ปีนี้ใส่เครื่อง Isuzu นะครับรอบที่แล้วเป็น P11 นะครับ38ปีนี้ใส่ ฝาโหนก 6UZ นะครับ38คือกัน ไม่รู้ว่าเขาเอาเครื่องนู้นไปทำอะไร ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เอ้าวนกลับมาเหมือนเก่าแล้วไปเรื่อยๆไปซะ อันนี้เป็นลานข้างนอกนะครับข้างในยังมีอีกเยอะ นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตหาท้ายรถรอนะครับ ทางไหนเนาะ เอ้ากลับมาเจอคันนี้อีกแล้ว กลับมาเจอกันอีกแล้ว โอ้คันนี้ก็งามอยู่นี่ 2K ครับคันนี้ถ่ายแล้วนี่เคยถ่ายแล้วอยู่ข้างถนน แต่ว่าเครื่องไม่เดิมแน่ๆครับ น่ะว่าแล้ว 2K สายมก 2K สายหมกครับคันนี้ ฉะเชิงเทรา อู้ เจอทีเด็ดครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า น่าจะใช่ ฮัลโหลมีผู้อยู่บ่นี่ โอ้ติดฟิล์มซะมืดเลย นี่ครับ ซีรีส์500คันนี้38นะครับคันนี้โคตรแรงอ่ะ ซับเศรษฐีนะครับ ใส่อ้อยสดมา อ่ะเขาน่าจะอยู่ในรถครับ ไม่รบกวนเขาดีกว่า แน่เจอแล้วเจอทีเด็ดแล้วอีกคัน นี่ไงเปิดกระจกลงซะต่ำเลย นี่ของแท้ เป็นไง เป็นไง ฮัลโหล ฮัลโหลลูกพี่ ฮัลโหลลูกพี่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
นอนครับ
ดูขับรถหล่อด้วย ได้ยินข่าวว่าปีหน้าเราจะย้ายรถเหรอ ใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่มีคนบอกอยู่
ขับคันนี้ดีแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกว่าพี่จะไปขับจิก้าไม่ให้เหรอไปปีหน้าใช่ไหม นี่ครับคันนี้เป็น FM2K นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเสียงโคตรลั่นแต่ไม่ต้องฟังหรอกครับ หนวกหู สายลั่นตัวจริงครับนี่ เป็นไง K13C 430เนี่ยเนาะ
ครับผม
430 เกียร์ตั้นได้เท่าไหร่เกียร์เท่าไหร่ เกียร์กี่ สิบ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจครับ
เอาแล้วไปกี่เกียร์ล่ะ
เกียร์เดียว
เกียร์เดียว <laughs> ลูกเดียวนะลูกเดียว คุยโทรศัพท์กับแฟนแล้วป่ะเนี่ย
เปล่าครับนอนดูหนังครับ
ทำไมไม่เอาแฟนมาด้วย
แฟนเรียนอยู่บ้านครับ
อ๋อเรียนเหรอ ถึงว่าไม่เห็นมาเห็นตั้งแต่มาวันแรก มึงครับอย่างรถ ใหม่ทั้งนั้นอู้ทำไมจอดเอียงอย่างนั้นน่ะ
ผมเข้าได้แค่นี้ครับ
เหรอ ดูลูกมันดิ ล้อบิดเลย พื้นที่จอดรถโรงงานเราไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
ครับ
อู้ บางคันไปจอดอยู่หลุมนี่แทบจะล้มอ่ะ เราต้องทำใหม่แล้วบดอัดแล้วผมว่า นี่ครับเจอรถทีมงานไร่สิริบุญธรรมครับ พี่นึกอ่ะ
พี่นึกอยู่ทางนู้นครับหัวแถวเลย
พี่นึกมาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปหาพี่นึก โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ได้เจอครับ เยอะไหมรอบนี้อะไร
72ครับ
ฮะ
72
42
72ครับ
โอ้ใส่มาไม่เยอะครับ42 <laughs> เกินหน้าเกินตานะแล้วรถคันนี้นี่ฮะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ปล่อยนะอยู่คลิปเข้าคานอ่ะ
ครับผม
พี่เต้ส่งให้อยู่วันนั้น ใช่ไหม เดี๋ยวผมถ่ายเองบ้าง ได้เข้าไหมวันนี้เนี่ย
วันนี้น่าจะได้ข้าวแล้วเลย
เหรอ
แถวพี่ไปทายสี่แถวครับ
สี่แถวเหรอ อีกสี่แถวก็เข้าไปโน่น
ครับ ผมต่อแถวพี่นิก
ต่อแถวพี่นึก
ครับ
โอ้รอถ่ายรถบ้านนี้ดีกว่ามั้งวันนี้นี่เดี๋ยวเข้ากะดึกด้วย <laughs> ดูคนขับหน้าตาดีนะครับ แฟนก็สวยคนขับก็หล่อรถก็หล่อ รถบ้านนี้บอกเลยว่าหล่อทุกคันครับเนี่ยดูดิ ได้ยินข่าวว่าจะย้ายตำแหน่งแล้วนี่หว่าปีหน้านี่ ใช่ไหมมีคนแอบซุ่มบอกผมอยู่ ปีหน้าแกจะไม่ได้ขับ 2K แล้วนะครับปีหน้าแกจะไปขับจีก้า
รถหล่อครับรถหล่อ
รถหล่อรถหล่อหล่อหล่อแบบสไตล์ชลบุรีเนาะนี่แล้วก็ รถสไตล์ชลบุรีนะครับเนี่ยบางโคนนี่ไม่ยื่นนะครับจะบอกให้รถสไตล์ชลบุรีครับ ของแท้บอกเลยว่า เห็นนี่อย่าดันนะเห็นหัวอย่างนี้อย่าดันนะจะบอกให้ ยิ่งป้ายแบบนี้อย่าดันเป็นเด็ดขาดเลยนะคันนี้นี่ บอกแล้วคนขับนี่บอกเลยว่าร้ายมาก ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย สักหน่อยได้ไหมเนี่ย สักหน่อยได้ไหมเนี่ย
พี่ไปท้ายเบิ้ลเอาเลยนะ
ไม่ผมเบิ้ลยังไงล่ะ
หนวกหูเขาไหมเนี่ย
ฮะ
มันเสียงดังเขาไหม
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวไหนๆมาแล้วนิดเดียว ว้า ฟังเสียงรถบ้านนี้ เสียงเดินเบานี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> โอ้ยเอกลักษณ์บ้านนี้นี่สุดยอดเลยชอบโคตรชอบเลย นะเสี่ยเอ็มนะ
ครับผม
ขับดีไหมคันนี้ขับดีไหม
ก็ดีอยู่ครับ
ดีอยู่เนาะ โอ้โห คันนี้คัสซีอะไรนะ คัสซีเดิมไหม
มันเป็นหัวลากครับ
ฮะ
เป็นหัวลาก
คัสซีหัวลากเหรอ แล้วก็มาใส่ดำอย่างนี้นะ
มันยื่นคัสซีครับ
อ๋อยืดคัสซีออก
ครับ
อ๋อเดิมที คันนี้เป็นคัสซีหัวลากนะครับ โอ้พี่เต้ก็ไม่ได้บอกผมนะตอนรีวิวนะ หรือว่าผมไม่ได้ถามแกก็ไม่รู้ ท่อนี้ ขายเลยปีหน้านี่ ไอ
ขายยกใหม่
วิ่งอ้อยเสร็จนี่ขายให้คนแถวบ้านผมเลยเพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่มีช่างจะมาทำท่อแบบนี้เนี่ย ขายต่อเลยไปทำเอาใหม่ <laughs> หยอกหยอกแซวนะครับ โอ้ ใส่มาไม่เยอะครับเที่ยวนี้42 ตันไม่เกินไม่เกิน โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะเจอรถทีมงาน พี่เต้นะครับก็คุยกันสนุกสนานหน่อยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ้าทำไมเกมไม่ต่อบาร์หัวให้มันเต็มไปเลยเนาะ
ไม่ทันครับ
ไม่ทันใช่ไหม อ่ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ